ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไปได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัย
นะคะ อาจารย์กมลเทพทางชูนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ยินเสียงเลย ค่ะ แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาโรงเรียนเรานะคะ อาจารย์นรงค์ค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะอีกทีหนึ่ง แล้วหันหน้ามาทางด้านนี้ แต่ว่าถ้าเจอคุณพ่อคุณแม่เราไม่ต้องร้องไห้นะคะ พนมมือสวยๆ และสวัสดีค่ะ พร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะ เพื่อนๆเราตัวแทนของที่อนุบาล 2 และอนุบาล 3 นะคะ จะมาแสดงจินตลีลาประกอบเพลงให้เด็กๆได้ชมนะคะ เด็กๆอยากชมกันหรือยังคะ ขอแนะนำ ชื่อเด็กๆที่เป็นตัวแทนของแต่ละห้องก่อนนะว่ามีใครแสดงบ้าง คนแรกนะคะ เด็กหญิงมาริสดา สังคดุลค่ะ คนไหนคะ สวัสดีค่ะ คนที่สองเด็กหญิงพรชนกเจริญสุขค่ะ คนที่สามวรินยุพาแสงวิสุทธ์ค่ะ คนที่สี่อนิต้าอังคารวันค่ะ คนที่ห้านิชาภาทวีสุขาวนิชค่ะ คนที่หกปยารินวชิระปัญญาวงศ์ค่ะ คนที่เจ็ดณัฐฐานิชาหานเทศค่ะ คนที่แปดณนิดาทองพิทักษ์ค่ะ และคนที่เก้าพีรดาเพชรพิโรมค่ะ ขออภัยค่ะ คนที่เก้านะคะ เด็กหญิงพุทธชาติดำขำค่ะ และเพลงที่จะแสดงต่อไปนี้นะคะ ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับครูของเรานั่นเอง ก็เป็นเพลงประกอบเพลงพระคุณที่สามถ้าเด็กๆพร้อมที่จะรับชมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงของเราด้วยค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี อ่อนใจลงสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้า ท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านทุกเย็นไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเกรงเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อันตราย พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นดุจเจ้า หากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนว่า แนะนำแนวทาง คุณเคยทำมาตั้งแต่ตอนนั้น รู้ไป มั่นใจ เคารพคุณท่าน
ปรบมือให้กับนักแสดง10 คนของเราด้วยนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆไปรับช่อดอกไม้นะคะมอบให้กับท่านประธานก่อนนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีไหว้ครูนะคะ เด็กๆก็จะไปรวมตัวกันในโรงยิมนะคะ คุณครูโรงเรียนอนุบาลปราโมชพัฒนานะคะ แล้วก็ผู้บริหารก็ได้รับเด็กๆเป็นลูกศิษย์ ไว้นะคะ เด็กๆช่วยกันร้องเพลงคลอตามไปได้นะคะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศปรีคิดถึงความยากเย็น
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานนะคะ อาจารย์กมลเทพชังชู หรือว่าครูใหญ่ของเด็กๆนะคะ กล่าวคำให้โอวาทแก่เด็กๆในวันนี้ด้วยค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ เอ๊ะวันนี้เรามาทำอะไรกันนะ ทำไมเราต้องไหว้ครูด้วย วันนี้เป็นวันไหว้ครู ทำไมเราต้องไหว้ครูครับ วันนี้ถึงวันไหว้ครูเราต้องไหว้ครูใช่ไหมครับ เราไหว้ครูเพราะว่าคุณครูเป็นผู้มีพระคุณกับเรา นะครับ เอ๊ะใครบ้างนะที่เป็นผู้มีพระคุณกับเรา คุณพ่อ คุณแม่ ใครอีก คุณครู ใครอีกครับ คุณยาย มีใครอีกไหม คุณปู่ เอ๊ะ ได้หลายคนแล้วนะครับ เด็กๆไหว้คุณพ่อไหม เด็กๆไหว้คุณแม่ไหม ไหว้คุณแม่ไหมครับ ไหว้นะ เด็กๆไหว้คุณตาไหม เด็กๆไหว้คุณยายไหม เด็กๆไหว้คุณปู่ไหมครับ เด็กๆไหว้คุณย่าไหมครับ เด็กๆไหว้คุณป้าไหม เด็กๆไหว้คุณลุงไหม แล้วเด็กๆไหว้คุณครูไหม ฉะนั้นเด็กๆจะต้องไหว้ทุกคนที่มีพระคุณกับเรานะครับ คนที่มีพระคุณกับเราเป็นคนที่สมควรกับการที่เราจะไปไหว้นะครับคุณครูก็เป็นคนหนึ่งที่มีพระคุณกับชีวิตของเด็กๆนะครับทำให้เด็กๆได้ความรู้ เอ๊ะถ้าไม่มีคุณครูแล้วเด็กๆจะเป็นยังไงนะ ไม่มีความรู้ เป็นขอทาน พอไม่มีความรู้แล้วเป็นยังไงอีก เอ๊ะพอโตขึ้นแล้วเราจะเป็นยังไงนะถ้าเราไม่มีความรู้ เป็นคนโง่เป็นไงครับนับตังค์ ไม่ถูกโอ้โหอันนี้สำคัญมากเลย นะครับ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น
สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร